เอาล่ะก็วันนี้ก็กลับมากันอีกครั้งกับ Channel คามุอิ แพลแคสเกมเมอร์กันนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Yandere Clicker ซึ่งเกมนี้ก็มีหลาย Channel ที่ cast ไปแล้วเหมือนกันแต่ว่า เกิดอารมณ์อยากเล่นก็เลย cast ซะเลย จึ อืออืออือว้าเดือดสัตว์ว้า ว้าอืออือ เออ จึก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  จึก อืออือกูแค้นมึงกูแค้นมึง ขโมยเหนียวไก่กูใช่ไหมฮะเอาเหนียวไก่คืนมา เอาเหนียวไก่กูคืนมา เอาเหนียวไก่กูคืนมา ไม่ใช่ ว้าย อือ พี่ชายคะทำไมไปยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นล่ะหนูบอกแล้วใช่ไหม ว่าห้ามไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นน่ะ หนูบอกกี่ครั้งแล้วล่ะคะ อืมอืมเพราะฉะนั้นนี่คือการลงโทษนะคะพี่ชายนี่ตายยากซะจริงๆ อืมอืม <laughs> นี่แหละคือบทลงโทษของหนูเองล่ะค่ะพี่ขา <laughs> กาโบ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  คืออะไรไม่รู้กดเดี๋ยวก่อน ว้าฮ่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 า ว้าฮ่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 า ว้า ซื้อแหลก สะใจ สะใจเว้ยสะใจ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  โอ้โหคะแนนเพียบโอ้โห อันนี้ไม่ทำเลยวะ โอ้โห มันแท้ล่ะ <laughs> Yandere แป๊บ <laughs> นี่แหละคือบทลงโทษของหนูเองพี่ <laughs> พี่ทำผิดสัญญาเองนะคะ พี่สัญญากับหนูอะไรไว้ใช่ไหมว่าจะไม่พูดกับผู้หญิงคนอื่นนอกจากหนูน่ะ <laughs> นี่แหละค่ะหนูจะลงโทษพี่ให้สาสมเลยล่ะค่ะ <laughs> แทงยับแทงยับ <laughs> เอาล่ะก็เล่นไว้แค่นี้พอก่อนก็แล้วกันนะคะ เพราะไม่งั้นอาจจะเกิด Yandere ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็ลาไว้เพียงแค่สี่นาทียี่สิบแปดวิกันแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย แทงก่อนตาย